สวัสดีค่ะทุกท่าน จันทิพย์จะพามาทำความรู้จักกับไวรัส RSV กันนะคะ ไวรัสตัวนี้เป็นภัยเงียบที่มักมาพร้อมกับหน้าฝน มาดูกันค่ะว่าเจ้าไวรัสตัวนี้คืออะไร มีอาการแบบไหน และเราจะดูแลตัวเองและคนที่เรารักได้อย่างไรบ้าง ไวรัส RSV คืออะไร ไวรัส RSV หรือ Respiratory Syncytial Virus เป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจของเราค่ะ ทั้งระบบทางเดินหายใจส่วนบนและส่วนล่างเลยนะ ตอนแรกที่ติดเชื้ออาการจะคล้ายไข้หวัดทั่วไป แถมบางทีก็มีอาการคล้ายกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ เจ้าไวรัส RSV นี่เราเจอได้ทุกปีเลยในประเทศไทย มักจะแพร่ระบาดในช่วงหน้าฝนไปจนถึงปลายฤดูหนาวค่ะ ที่น่ากังวลคือไม่ได้เจอแค่ในเด็กเล็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบเท่านั้นนะคะ แต่ยังพบในผู้สูงอายุและอาจมีอาการรุนแรงได้ด้วยค่ะ RSV แพร่ได้อย่างไรและมีอาการแบบไหน เชื้อ RSV แพร่กระจายได้ง่ายๆเลยค่ะ จากการไอ จาม และการสัมผัสกับละอองจากการไอและจามของผู้ติดเชื้อค่ะ หลังจากที่เราได้รับเชื้อ ไวรัสจะใช้เวลาฟักตัวประมาณ สามถึงห้า วัน ก่อนที่จะเริ่มแสดงอาการ อาการช่วงแรกจะเหมือนเป็นไข้หวัดทั่วไปเลยค่ะ คือมีไอ จาม มีน้ำมูก เจ็บคอได้นะคะ การดูแลตัวเองเมื่อติดเชื้อ RSV ในช่วงแรกของการติดเชื้อ ถ้าอาการไม่รุนแรง เราสามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้ค่ะ โดยเน้นการรักษาตามอาการ พักผ่อนให้มากๆ ดื่มน้ำอุณหภูมิปกติให้เพียงพอ และทานยาตามอาการที่จำเป็นค่ะ แต่ถ้าเริ่มมีอาการมากขึ้น เช่น ไข้สูง อ่อนเพลีย หรือในเด็กเล็กไม่อยากกินอาหาร แม้จะยังดูแลอาการไข้ได้ด้วยตัวเองโดยการเช็ดตัวลดไข้ หรือทานยาลดไข้ แต่ถ้าไข้สูงนานๆ ตัวร้อนมาก หรือมีอาการอ่อนเพลียมากๆ อาจจะต้องพิจารณาให้น้ำเกลือ และควรไปพบคุณหมอนะคะ อาการที่เข้าข่ายว่ารุนแรงขึ้นมาหน่อยคือ เมื่อเริ่มมีอาการหอบหืด หอบเหนื่อย มีเสียงหอบ หรือเสียงหวีดจากหลอดลม นั่นเป็นสัญญาณว่าอาจเกิดภาวะหลอดลมอักเสบ หรือปอดอักเสบแล้วค่ะ ถ้ามีอาการที่เข้าข่ายแบบรุนแรงแบบนี้ ควรรีบไปพบคุณหมอทันทีเลยนะคะ คุณหมอจะช่วยวินิจฉัยและวางแผนการรักษา อาจจะมียาพ่น ให้พักฟื้นที่โรงพยาบาล หรืออาจมีการไล้จมูก ดูดน้ำมูก เสมหะออกจากหลอดลมและปอดค่ะ ใครบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ แม้ว่าโรค RSV จะพบมากในเด็ก แต่ผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ก็สามารถติดเชื้อและมีอาการรุนแรงได้เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่มีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจอยู่แล้ว ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ น่าเสียดายที่ไวรัส RSV ยังไม่มียารักษาเฉพาะทาง และยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะ เราจึงต้องรักษาตามอาการเป็นหลักค่ะ การป้องกันไวรัส RSV ทำได้อย่างไร การป้องกันไวรัส RSV ก็คล้ายๆ กับการป้องกันโควิด สิบเก้า เลยค่ะ คือหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ที่มีผู้คนหนาแน่น สวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือบ่อยๆ และไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับคนอื่นนะคะ ถึงตรงนี้ทุกคนคงพอจะรู้จักไวรัส RSV กันมากขึ้นแล้วนะคะ ทั้งเรื่องอาการ การดูแลตัวเอง และการป้องกัน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี มีความสุขนะคะ สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่การตัดสินใจดูแลตัวเองค่ะ แล้วพบกับเนื้อหาความรู้ด้านสุขภาพกันใหม่ ในคลิปหน้าค่ะ